สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะมารีวิว power bank ACMIC A15 นั่นเองครับผมเป็น power bank ที่เรียกได้ว่าครบจบในเครื่องเดียวเลยนั่นเองครับผมถ้าเพื่อนๆพก power bank อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปพกอะไรเพิ่มเติมแล้วนะผมเพราะว่าเจ้า power bank อันนี้ครับมันมีทุกอย่างที่เพื่อนๆต้องการใน power bank ตัวนี้แล้วนั่นเองครับผมถามว่าไอ้เจ้า power bank ACMIC ตัวนี้ทำไมมันถึงเป็น power bank ที่ว่าครบจบในอันเดียวเลยใช่ไหมครับผมอย่างแรกก็ต้องมาพูดถึงข้อดีของมันก่อนเลยนั่นเองครับผมก็คือเรื่องของพอร์ตการชาร์จนั่นเองครับผมถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆครับผมนี่ที่ด้านข้างของเครื่องครับผมมันก็จะมีสายชาร์จอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 แบบนะครับผมนั่นคือสายชาร์จที่เป็นพอร์ตแบบ Type C แล้วก็พอร์ตแบบ Lightning ครับทำให้เพื่อนๆสามารถเอาไปชาร์จได้ทั้งมือถือ Android และ iOS นั่นเองครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็สามารถใช้ 2 พอร์ตนี้ชาร์จได้แล้วที่สำคัญครับ2พอร์ตนี้ก็ชาร์จได้ไวพอสมควรเลยอ่ะเมื่อพูดถึงเรื่องพอร์ตชาร์จเสร็จปุ๊บแล้วถ้าใครต้องการชาร์จด่วนถามว่ามันมีไหมมันมีครับผมนี่เพื่อนๆเห็นปะเอ่ยมีพอร์ตชาร์จด่วนอยู่ 2 แบบครับที่เป็น Type A กับ Type C นั่นเองครับผม พอร์ตที่เป็น Type A ครับรองรับความเร็วในการชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 22.5 วัตต์นั่นเองครับผมส่วนพอร์ตที่เป็น Type C ครับรองรับความเร็วชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 20 วัตต์นั่นเองครับผมนอกจากนี้ครับผมบนหน้าจอของไอ้เจ้า power bank ตัวนี้ครับผมมันก็ยังมีหน้าจอแบบ LED บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ให้ด้วยนะผมดังนั้นแบตเหลือมากเหลือน้อยแค่ไหนเพื่อนๆก็สามารถมาดูตามนี้ได้เลยนั่นเองครับผมเมื่อพูดถึงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่แล้วใช่ไหมผมเราก็ต้องมาดูครับผมว่าไอ้เจ้า power bank ACMIC A11 ตัวนี้ครับผมมีความจุมากน้อยเพียงใดครับผมนี่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับผมนี่เห็นปะฟึบไอ้เจ้า power bank ACMIC A11 ตัวนี้ครับผมมีความจุอยู่ที่ 15,000 mAh นะผมแล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะผมว่าเอ้ยไอ้เจ้า power bank ที่มีความจุ 15,000 mAh แบบ ACMIC ตัวนี้ครับผมสามารถชาร์จได้ประมาณกี่ครั้งถ้าคำนวณโดยคร่าวๆนะผมชาร์จมือถือได้ประมาณ 3-4 ครั้งนั่นเองครับผมดังนั้นถ้าเพื่อนๆพกเอาไปเที่ยวทริปสัก 1 วัน 2 คืนผมว่าพอใช้เลยนั่นเองครับผมแล้วหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าผมอยากจะซื้อไอ้เจ้า power bank ACMIC A11 ตัวนี้ไปเที่ยวใช่ไหมครับผมเราไม่อยากจะพกสายชาร์จไปใช่ไหมเพราะว่ามันมีสายชาร์จมาให้ในตัวแล้วแบบนี้ถูกไหมแล้วถ้าไอ้เจ้า power bank ตัวนี้แบตหมดอ่ะจะทำยังไง เพื่อนๆลองหมุนมาอีกหน่อยครับผมนี่ เพื่อนๆจะเห็นขาชาร์จนะผมนี่มันก็มีขาชาร์จแบบนี้มาให้เพื่อนๆนะผมเพื่อนๆก็สามารถไปต่อกับปลั๊กได้เลยนั่นเองครับผมถือว่าเป็น power bank ที่เรียกได้ว่าครบจบในอันเดียวเลยเห็นปะ นี่เห็นเปล่าเพื่อนๆเปล่ามีขาชาร์จมาให้ด้วยนี่มีขาชาร์จมาให้ในตัวเลย เรียกได้ว่าถ้าพก power bank ตัวนี้ไม่ต้องพกสายชาร์จ ไม่ต้องพกหัวชาร์จอะไรไปแล้วนะผมพกไอ้เจ้าตัวนี้จบเลยนั่นเองครับผมจะแบตเหลือน้อยเหลือเยอะก็สามารถดูเปอร์เซ็นต์แบตจากหน้าจอได้ นี่เปล่ามีสายคล้องห้อยง่ายด้วยนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยไอ้เจ้า power bank อันนี้หนักมากน้อยแค่ไหน อันนี้หนักประมาณ 320 กรัมนั่นเองครับผมหรือว่าประมาณ 3 ขีดกว่าๆนั่นเองครับก็หนักกว่ามือถือประมาณมือถือเครื่องครึ่งอ่ะเพราะมือถือสมัยนี้มันหนักประมาณ 200 กรัมนั่นเองครับผมก็ไม่ได้หนักมากมายอะไรนะผมมันรองรับมาตรฐานมอก.ด้วยนะเพื่อนๆไม่รู้เพื่อนๆเห็นป่ะเอ่ยนี่ปะรองรับมาตรฐานมอก.ด้วย แล้วที่สำคัญครับมันยังผลิตที่ประเทศไทยอีกด้วยนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าซื้อ power bank อันนี้สนับสนุนคนไทยด้วยกันเองนั่นเองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมถือ power bank เหนื่อยอะเดี๋ยวมาถือกล่องมั่งดีกว่า แล้วนอกจากนี้เมื่อเพื่อนซื้อไปมีประกันมาให้ด้วย 1 ปีนั่นเองครับผมดังนั้นซื้อมาไม่ต้องกลัวพังครับสามารถเคลมได้เพราะว่าอันนี้เป็น power bank ของประเทศไทยผลิตที่ประเทศไทยดังนั้นเรื่องการเคลมผมว่าเคลมง่ายนะครับผม ง่ายกว่า power bank ที่มาจากจีนอย่างแน่นอนนะผมแล้วถ้าใครสนใจครับผมอยากจะซื้อ power bank ACMIC ของแท้ครับผมไปซื้อตรงอื่นอาจจะเป็นของปลอมหรือเปล่าผมไม่รู้ ถ้าเพื่อนๆซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปของผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Shopee หรือ Lazada นะครับผมได้ power bank ของแท้ไปแน่นอนนั่นเองนะครับผมนี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกล่องของเขาด้านหน้าครับผมด้านหลังอะไรก็บอกสเปคอะไรครบถ้วนหมดเลยครับผมเพื่อนๆก็สามารถลองไปอ่านดูได้ครับผมสำหรับไอ้เจ้า power bank ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็น power bank ตัวหนึ่งที่ผมชอบเลย ถ้าไปเที่ยวแบบ 2 วัน 1 คืนเนี่ยผมชอบพกตัวนี้ไปที่สุดหรือว่าเช้าไปเย็นกลับอันเนี้ยเป็น power bank ที่ผมชอบมากเลย มันครบจบในเครื่องเดียวเลย จะไปชาร์จอะไรตรงไหนอะไรมันใช้ง่ายหมดเลยก็ถ้าใครชอบ power bank แบบนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะผมสำหรับ power bank acmic a15 นั่นเองผมสำหรับคลิปนี้ไปครับ